ในทุ่งไร่ทุ่งนามันก็หลายอยู่ตอนนี้นะ แต่มันมีอยู่หนู แต่บ่รู้ว่ามันสิมันหรือมันบ่มัน ก็อู้จกไงเลยพี่น้อง แต่บ่รู้ว่ามันมันหรือเปล่าบ่รู้นะตอนนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวแม่มันมันอยู่เลยแหละ สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าครับ กับนักล่าปลากระป๋อง จักสิไปไหนเนาะพี่น้องเนาะ ยามค่ำมืด มื้อนี้บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวหยังเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวหยังเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็นี่แหละ ไฟมาแล้วก็ฟ้าวใส่ ก็บ่คิดว่าสิถ่ายดอกพี่น้องเอ้ย ก็บ่คิดว่าสิถ่าย แต่ตอนใส่บ่ได้ถ่าย ก็บ่คิดว่าสิถ่ายนำล่ะพี่น้อง แล้วตอนยามมาเนี่ย มาใส่ตั้งแต่บางอัน 5 โมงครึ่งพี่น้อง มื้อนี้มาใส่หนูครับพี่น้อง นี่แหละครับ ข้างๆห้วย ข้างๆป่าเฮาคือเก่า เตรียมบักถั่วอยู่ตอนนี้พี่น้อง ไปครับ ไปยามกัน เดี๋ยวผมสิพาไปยาม มื้อนี้ผมใส่บ่วงลวด เบอร์ เป็นอย่างไร เบอร์ 12 เบอร์ 12 ประมาณนั้นแหละพี่น้อง เบอร์ 12 แล้วก็ 10 หลัง ไม่ใช่หลายพี่น้อง ใส่ 10 หลัง ไปครับ ไปยามกันครับ พอเวลาแหละ ตอนนี้ประมาณ 6 โมง 50 พอดีได้เวลา เพราะว่าใส่ตั้งแต่อัน อิหยังกะ 5 โมง 5 โมงครึ่ง ใส่ไว้ก็หาเลาะนั่นเลาะนี่ เลาะร้านค้า ส่วนมากสิเลาะร้านค้าหลาย <laughs> เทื่อละ 10 บาท เป็ก <laughs> ไปครับ จะไปย้าย ไปย้ายไปซั่น ไปยามกัน มีตัวมีเตียมบ่เนาะพี่น้อง เขากำลังแตกพี่น้อง <coughs> เขาบ่ทันสุกบ่ทันหยังดอกแต่ว่ามันกำลังแตกอัน เอ้ยนี่ยังบ่แตกลวงบ่เอิ้น รู้ใส่เนาะ อุ้ยพี่น้อง เอา เฮ้ยพี่น้องพี่น้องอย่างนี้ อุ้ย อย่าว่า อย่าว่า หึใช่ล่ะ ขั้นแรกก็สิอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่ไม้ผม ที่จะได้ปะนี่ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เบอร์สองอู้ตัวใหญ่เลยพี่น้องอุ้ย อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ยอะไรโอ้ ยะ นี่ อุ้ยยะ โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้มาพี่น้องอุ้ย โอ้โห <laughs> นี่ได้ผมเก็บก่อนพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันสิติดเหลืองติดหยังสินะครับผม เพราะว่า ปีที่แล้วนี่เคยติดเหลืองอยู่ครับอัน <laughs> ดึงหางงูนี่ ดึงหางงูติดเหลืองพี่น้อง อย่าว่าอู้ติดเหลืองปูปูปู ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง อันแรกเลยครับผมเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับเดี๋ยวผมเอามาให้เบิ้ง ไม้แรกพี่น้องไม้แรกไม้แรกไม้แรกดูดูดู นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ดูโคตรหางก่อน ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เปิดดูการ เจียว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  เปิดฤดูกาลพี่น้อง มันก็ใหญ่พูดดูนี่ รุ่นนี้มันผัดบ่แซ่บเด้พี่น้อง ปิ้งอย่างเดียวถึงสิแซ่บ กระดูกมันแข็งมันใหญ่พูดพี่น้อง ใส่โลเลยนี่ ครับผมเดี๋ยวเก็บก่อนครับ นี่ แมววะนี่ น่าจะเป็นแมว <laughs> พวกนี้ เอ้ยสวยงาม ครับผมพี่น้อง เอ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพูดนี่ นี่ ตัวงามๆเลยพี่น้องอุ้ยท้องพร้อม ว่าท้องแท้ละนี่ อู้ท้องอีหลี มีลูกอยู่ข้างในพร้อม ตัวแม่ครับพี่น้องนี่ บุงทรงคือสิไข่ปะครับโอ้คือสิไข่ <laughs> คือสิ แม่มันนะพี่น้องแม่มัน โอ้ คือสิมันนะครับบุงทรงนี่ แต่บลูว่ามันหรือเปล่าบลูนะตอนนี้แต่ว่า ถ้าเป็นตัวแม่มันอยู่เลยแหละ เอ้ยไม่รู้จะว่ายังไง ไอ้ตัวโมลาเลย ได้อยู่วังโลพี่น้องตัวใหญ่บักคักเลย คุ้มเลยละมือนี้ บ่วง10หลัง ก็ต้องการอย่างไรพี่น้อง อยากได้ไปปิ้งจักตัวนึงมันๆนี่ไหม มึงเนี่ย แมวคักๆแม่นบ่นี่ หรือสิว่าไหน เพราะแมวล่ะนี่ โอ้แต่มันมีเขียวมันแม่นแมวเนาะ หน้าแหลม <laughs> อุ้ย นี่ ไข่พ่อผมว่าผมไข่เลยนี่เดี๋ยวจับเบิ่งก่อน ไข่อีหลี ไข่มีไข่ มกเนาะข้างในเนาะ มกใส่คือจังงัน ปลาน่ะนะปลาอย่างกับปลาลพบุรีไหม เรามักมกใส่แล้วก็มีตัวอ่อนข้างในนี่ อู้ แต่ไม่มีเวลาเห็นเด็กพี่น้องตอนนี้ คือตอนนี้ผมมีคนอ่อนนี่มันท่านมีคนอ่อนเพราะมันท่านในหนาวเนาะ เป็นตาอัน เป็นตาขั้วง่ายอยู่พี่น้อง อู้ ตัวแรกของปีพี่น้องตัวแรกของปีเลย อู้ตัวใหญ่ ตัวยังใหญ่แล้วก็ท้องด้วยอุ้ยมันยาวๆละไปครับไปรุ่น อันหลังต่อไปกันครับ สวยงาม อย่างไรก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้นักล่าปลากระป๋องด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง อันคนที่เขาเฮ็ดทีหลังนี่เขา stream กันเบิดเลย เขาได้เงินกันเบิดเลย <laughs> ผมเฮ็ดก่อนเขา2 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เงินบ่ทันได้หยังเลยบ่ทันได้ผ่านบ่ทันได้หยัง จังไดก็ กราบ ขอความเมตตาจากพี่น้องเฮา กด ติดตามกดแชร์ให้นำแน่ แล้วก็กดคอมเมนต์กดไลค์ แล้วก็เบิ่งให้มันจบนำแน่ครับพี่น้อง มันจัง stream มันจังผ่านกดเขานะครับ จากนั้นก็ไปครับ ไปดู หลังต่อไป ครับพี่น้องผม แต้มแรกของเฮามาแล้ว จังไดก็บ่แห้วแล้วมื้อนี้ โอ้ เกินความคาดหมาย ตอนนี้ก็มันก็บ่เป็นตา อุ้ย ตาใส่ดอกพี่น้องเอ้ย น้ำมันในทุ่งไฮ่ทุ่งนามันก็หลายอยู่ตอนนี้นะ แต่มันมีอยู่หนู แต่บ่รู้ว่ามันสิมันหรือมันบ่มันหยังซี้นะพี่น้อง แต่ก็ได้ก็คืออยู่ ถ้ามันบ่มันเฮาก็คั่วเอาเนาะพี่น้องเนาะ ผัดเผ็ดคั่วหยังซี้คือ หรือถ้ามันมันเฮา เวลาเฮาผ่าท้องผ่าหยังไปแล้ว ถ้ามันมันเฮาก็ปิ้ง นี่ครับหมาย โอเคครับ อีกหมายหนึ่ง เฉยๆ น้องเฉยๆ คนที่ใส่บ่เนาะ หมายมีหมายอยู่ เฉยๆ อยู่ เฉยกัน บ่ได้ใส่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ใส่ 10 หลัง ผมลองเช็คหมายซื่อแล้วมื้อนี้พี่น้อง แต่คิดว่านี่มัน ตามที่ผมคิดว่านี่มันมีอยู่แล้วแหละ แต่มันสิมาหน่อยมาหลายส่ำนั้นล่ะ มันถืกให้บ่ <laughs> โอเคนี่ ได้แล้วครับพี่น้อง เบิดเลย สรุปแล้วค่ำคืนนี้ สรุปแล้วค่ำคืนนี้ก็ ตัวเดียว สวยๆ เลย เดี๋ยวจังไดก็พ้อกันตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันตอนเช้า ว่ามันสิมีตัวมีแต้มอีกบ่ เพิ่มเติมบ่ ไปครับ พ้อกันตอนเช้าครับ พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็สว่างแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งอัน บ่วงเฮา สิมานบ่ ซื่อๆ พี่น้อง ครับสองหลังแรก อุ้ยอันนี้จังไดนี่ ซื่อๆนี่ก็ซื่อๆพี่น้อง เดี๋ยวจังไดย่างยามก่อนพี่น้อง10หลังนึง <laughs> แต่เมื่อคืนกับมันเลยล่ะเมื่อคืนนี่ เกินความคาดหมาย ครั้งแรกของปีของเขาเนาะ ของปี67นะครับสองหลังแรก ไม่ผ่าน เงียบกริบ ผมว่าผมใส่ไว้นะนี่อยู่มองนี่ แต่คือบ่เห็นบ่วง หมายก็บ่มีแต่ว่าบ่ได้ใส่บ่ พี่น้อง บ่ได้ใส่มั้ง อันนี้ ถือมาคืนครับนี่ มองนี่ถือมาคืน เป็นมุนๆ หลังต่อไป ซื่อๆ เสร็จละ บ่วง เจ้าหลังบ่นี่1 2 3 3หลัง4หลังแล้ว นี่ก็ซื่อๆพี่น้อง ไม้เฮา4หลัง5หลัง นี่ไม่ได้ใส่บ่ นี่ล่ะ นี่ก็ซื่อๆพี่น้อง เออเหี่ยวแล้วเสานี่พี่น้องเฮา เหี่ยวคักๆเบิ่งทรงพี่น้องเอ้ย ซื่อๆ นี่ก็ซื่อๆบ่ผ่านบ่หยังเลยพี่น้องเอ้ย กริบ ใส่ละมองหัน มองหันก็ซื่อๆพี่น้อง เอ้ยกล้วยมันกล้วย หลายครับพี่น้อง เบิดเลย แห้ว เช้านี้แห้ว เสร็จแล้วผมใส่ละ เออนี่ ซื่อๆ เบิดเลยพี่น้อง ครับ <laughs> สรุปว่า ได้แต่เมื่อคืน แต้มเดียว ก็ อย่างไรก็กราบขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมเลยพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไปพี่น้อง ครั้งแรกของปี67ถือว่าไม่แห้ว แต่เช้านี้แห้ว ประมาณพี่น้องเช้านี้ ได้แต่เมื่อคืน ปลาเขากับว่าท่านได้ มันกำลังออกรวงพี่น้องเขาก็ได้ ว่าท่านสุก น้ำก็ยังไหลอยู่นี่ เดี๋ยวถ่ายจักหน่อยพอดี แต่เมื่อคืนก็ได้ แม่มันตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เลยพี่น้อง พอได้กับเขาวพอได้ปิ้ง หอมๆ เขาคิดอยากนะครับ เห็นเขาเจ้าทางอื่นเขาใส่ก็พากันใส่เลย ได้กันเซี่ยวๆอยู่ก็เลยคิดลองเบิ่ง เพื่อมัน ก็ พอได้ หนึ่งแต้ม ครับจากนั้นก็กราบขอบคุณอีกเทื่อนึงครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ